นี่ครับเส้นทาง ขึ้นไปยอดเขาวัดเขาช่องลม เราจะ ลอง พละกำลังของเจ้า yaris ativ ของเรานะครับ อยู่ข้างบน เราจะขึ้น ปลดล็อก นะครับ ทางขึ้น มาทดสอบพละกำลังของเจ้า yaris ativ ของเรา เครื่อง 1.2 ว่าจะไหวไหม ยอดเขา วัดเขาช่องลมครับ นี่เส้นทางเราก็ไม่เคยขึ้นนะครับ ไป เข้าไป
เปิด
อ้าวเราเข้ามาในรถแล้ว นี่ ขึ้นโดยเกียร์ D เลยนะครับ เราไม่กด โหมด power นะเนี่ยหน้าจอ เราจะขึ้น ด้วยเกียร์ D ธรรมดานะครับ ว่าจะไหวไหม ไป โอ้พลังเหลือๆทุกคน เนี่ยเรามากัน3คนพ่อแม่ลูกนะ โอ้สบายเลยครับ โอ้ยแดด เนี่ย ทางสูงชันเลยนะครับ ดูทุกคนดูเส้นทาง เราไม่ได้กดโหมดอะไรเลยนะครับ เอาโหมด normal ธรรมดาธรรมดา เหลือๆครับ โอ้โห เฮ้ย ไม่เคยมา <laughs> เป็นง่ามด้วย เฮ้ย ไป ตรงนี้โหตรงนี้ก็สูงชัน ไป โอ้ สบายสบายเลย เครื่อง 1.2 ของเรา นี่ขึ้นมาแล้ว ถึงแล้ว ทางเข้า อ๋อ โอเค ถึงแล้วนะโม จอดเลย
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเค จอดตรงนี้แหละ โอ้ ทุกคนเราถึงยอดเขาแล้วนะครับ วัดเขาช่องลม นี่ครับ สรุปว่าเจ้า All New yaris ativ ของเรา ขุมกำลังเหลือๆขึ้นได้สบาย มียันหลวงพ่อด้วยนะทุกคน ติดหน้าผากนะโม โอ้ได้ยันกันด้วยสองคนเลย อันนี้เพิ่งเลิกเรียนก็ใส่ชุดโรงเรียนมาเลยครับ มาเที่ยววัดเขาช่องลม โอเคนะครับทุกคน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย นะโมบาย